สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ เจ็ด ธันวา สองห้าหกสี่ ครับ ดูเหมือนว่าอัปเดตอาทิตย์นี้จะเป็นอัปเดตประจำเดือนนะครับวิดีโอนี้ อาทิตย์นี้ก็มีเทศกาลคริสต์มาสครับที่ใกล้เข้ามาปีใหม่ด้วยนะครับผม อากาศก็จะเริ่มหนาวนะ หิมะก็จะเริ่มตกนะครับ จะมีการเริ่มตกแต่งเมืองและร้านเหล้าในที่ต่างๆนะครับ เพลงประจำเทศกาลก็จะได้ยินกันจาก Cripps และก็ Harriet และ Gus นะครับผม ทุกคนจะสามารถซื้อ Krampus Shotgun Variant ได้นะครับผม รางวัล rdo Dollar และ XP คูณสองสำหรับ Bounty Hunter ครับ และ Call to Arms Map Call to Arms ประจำเทศกาลจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาถึง ห้า มกรานะครับ รางวัล rdo Dollar คูณสองสำหรับการขายเหล้าและส่ง trade นะครับผม ใน พี วี พี นะครับ โหมด Elimination ครับ Make it Count และก็ Last Stand ครับ rdo Dollar และ XP ครับคูณ สาม บวกกับทองที่คูณ สอง นะครับ ในขณะที่ Gun Rush Gun Rush Team Spoils of War Up in Smoke และ Overrun นะครับ รางวัลทั้งหมดคูณ สอง นะครับ Emote ฟรีนะครับผม Capitale และ Accessory ฟรีครับผม Winter's Event Repeater นะครับ สามารถซื้อได้ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ธันวานะครับ รางวัลผู้เล่นที่ล็อกอินระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาถึง ห้า มกรานะครับ รางวัลพิเศษสำหรับการทำ Bounty ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาถึง ห้า มกราด้วยนะครับผม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมโบนัสประจำสัปดาห์นะครับ อย่างที่กล่าวข้างต้นครับ เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้ว อากาศในเกมก็จะเริ่มหนาวนะครับ หิมะก็จะเริ่มตกนะครับผม ในเมืองต่างๆก็จะมีการตกแต่งครับผม เพลงประจำเทศกาลก็จะมีให้ได้ยินกันทั่วหน้าครับ ทุกคนจะสามารถซื้อ Krampus Shotgun Variant ได้ระหว่างวันที่ สิบสี่ ธันวาถึงวันที่ ห้า มกรานะครับผม รางวัล rdo Dollar และ XP คูณสองสำหรับ Bounty Hunter และ Call to Arms นะครับผม Map Call to Arms ประจำเทศกาลครับ จะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาถึงวันที่ ห้า มกรานะครับผม ความยากของแมปใหม่คือจะมีเสือคูก้า หมาป่า และหมีนะครับ และถ้าสามารถเล่นแมป Call to Arms ประจำเทศกาลถึงเวฟสุดท้ายได้นะครับ ผู้เล่นจะได้รับข้อเสนอลดราคาปืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รางวัล rdo Dollar คูณสองสำหรับการขายเหล้าและก็ส่ง trade นะครับผม ในโหมด พี วี พี นะครับ Elimination นะครับ Feature Series Make It Count และ Last Stand นะครับ rdo Dollar และ XP คูณสามบวกทองนะครับที่คูณสอง ในขณะที่ Gun Rush Gun Rush Team Spoils of War Up in Smoke และ Overrun ครับ รางวัลคูณสองทั้งหมดนะครับผม Free Emote ครับ ให้ผู้เล่นไปสั่งเหล้ากินที่ saloon นะครับผม จะได้รับ Good to see ya emote ฟรีนะครับผม Capitale และ Accessory ฟรีสำหรับผู้เล่นที่ล็อกอินนะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงถึง ยี่สิบเก้า ธันวาครับ Winter Events Repeater สามารถซื้อได้ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาเช่นกันนะครับผม ผู้เล่นที่ล็อกอินระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาถึงวันที่ ห้า มกราจะได้รับ Volatile Dynamite สิบ ชิ้น Fire Arrows ยี่สิบ ดอก และ Weight Loss Tonic ฟรี หนึ่ง ขวด รางวัลพิเศษสำหรับการทำ Bounty นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ ส่ง Bounty แบบเป็นครับ ผู้เล่นจะได้รับ สองพัน Bounty Hunter XP ครับ ส่ง Bounty แบบตายครับ ผู้เล่นจะได้รับ สองร้อย rdo ดอลลาร์ครับ และเช่นกันครับ Legendary และ Infamous Bounty ผู้เล่นจะได้รับ Hawk Moth Bolas ฟรี สอง ชิ้นครับ บวกกับเสื้อโค้ทฟรีครับ เข้าตัวภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับผม ของลดราคาประจำสัปดาห์ครับ Bounty Hunter License ครับ ลดราคา ห้า ทอง Prestigious Bounty Hunter License ลดราคา ห้า ทอง Bounty Wagon และกระสุนทั้งหมด ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ Role Weapon Variant ครับ ม้าเบรนตัน Sniper Rifle Single Bandolier แล้วก็ไอเทมอาชีพของ Bounty Hunter ทั้งหมดนะครับ ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ Bolas ครับ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ผมไลฟ์เกม reddeadonline ทุกวันช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ที่ช่อง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมครับ